จังหวัดกาญจนบุรี จัดการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี กธจกาญจนบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ณ ห้องประชุมแควใหญ่ ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายพิฆเนศ ตะปวง ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต สาม เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกาญจนบุรี กธจกาญจนบุรี ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาผลการสอดส่องแผนงาน โครงการของคณะกรรมการธรรมาภิบาล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สิบหก โครงการ และลงพื้นที่สอดส่องโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ระยะที่ สาม ตำบลดอนเจดีย์ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้กธจกาญจนบุรี ได้รับทราบข้อมูลรายละเอียดโครงการ และผลความก้าวหน้าในการดำเนินโครงการสำหรับเป็นข้อมูลประกอบการลงพื้นที่สอดส่องโครงการ และพิจารณาสรุปผลการสอดส่อง พร้อมทั้งมีข้อสังเกต ข้อเสนอแนะ เพื่อมีมติแจ้งให้จังหวัด หรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ไปรับพิจารณาดำเนินการภารกิจ ให้เป็นไปตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และเกิดประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุด